ดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกัญญาณ ชัยจันทึก เลขที่ 23 ม.4/1 ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องการบันเทิงค่ะ เรื่องตลกนั่นเองก็คือ หนูจะเล่าถึงเพื่อนคนหนึ่งอยู่ในห้องชื่อย่อโอมค่ะ หรือโอมี่นะคะ เขาแบบช่วงนี้คือหนูชอบแกล้งโอมมาก เพราะว่าโอมเคยทำท่าอย่างเงี้ยมันทำท่าอย่างนี้ใส่หนูใช่ไหมแล้วหนูก็เลยแบบไปทำกับมันแล้วมันก็ขำขำขำแบบมันขำขำทุกรอบเลยอ่ะหนูทำท่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูทำให้ดู คือทำท่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครูแล้วพอหนูทำใส่เขาใช่ไหมแล้วเขาก็ขำเขาก็นั่งขำแล้วเขาก็ไปเรียกเพื่อนมาแล้วแบบเขาบอกว่ามันเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละเขาแบบมันไปเกี่ยวกับการ์ตูนหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะเขาก็เลยแบบมาทำแล้วพอหนูทำเขาก็ขำหนู แล้วเขาก็บอกว่าหนูทำไม่เหมือนเพราะว่าแบบมันต้องแบบยกอกขึ้นก็ทำอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละ แล้วก็โอมเขาเป็นคนที่ชอบแบบร้องเพลงใจสั่งมามากเดี๋ยวหนูจะไปคลิปให้ดู แล้วคนนี้คือเขานะ <laughs> คือโอมเป็นนักร้องประจำห้องนะคะ คือแบบพักเที่ยงแบบแรกๆเขาจะชอบร้องเพลงมาก แต่ถ้าเปิดทุกวันเขาก็จะร้องทุกวัน คือแบบเขาก็คือนักร้องนะคะ แล้วเขาก็มีนี่เป็นกีตาร์นะคะ กีตาร์ส่วนตัวของเขา คลิปนี้หนูมาเล่าถึงโอมเยอะมากเลยอะแล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องในโรงเรียนและเป็นเรื่องคาเฟ่นะคะ หนูแบบไปซื้อน้ำในคาเฟ่แล้วประตูคาเฟ่มันจะแบบเปิดใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเลเซอร์อยู่ข้างบนแล้วแบบเราเวลาออกอ่ะบางทีเลเซอร์มันก็ไม่ทำงานแล้วเราไปยืนมันก็ไม่เปิดให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไปยืนแล้วหนูก็ไปกระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็แบบเขาก็มองกันคนข้างหน้าเขาก็มองเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วคนข้างหน้าเขาก็แบบนั่นแหละคือเราต้องเอามือขึ้นไปอย่างงี้มันถึงจะเปิดใช่ไหมนั่นแหละหนูก็เลยขำแล้วหนูก็เลยอายมากแล้วหนูแบบไม่ค่อยอยากเข้าคาเฟ่เลยเพราะว่าหนูกลัวออกไปได้แล้วก็อีกเรื่องนึงอยู่ตรงโดมเลยสนามบาสมาสนามบาสคือแบบหนูก็เดินอะไรเงี้ยหนูก็เจอรุ่นพี่คนนึงก็วิ่งไปทักกันเลยแบบเดินเดินแล้วเดินไปทักกันใช่ไหมแล้วก็ตะโกนแบบตะโกนทักทายกันแล้วก็วิ่งจะมากอดกันอะไรเงี้ยแล้วพอเขาเดินมาหาหนูปุ๊บแล้วก็แบบเขาก็แบบขาเราอะมาแบบมาเกาะกันใช่ไหมแล้วก็ล้มลงไปแบบพร้อมกันเลยอะล้มไปด้วยกันสองคนเลยแล้วคนแบบเยอะมากคือแบบผู้ชายเตะบอลเต็มเลยครูแล้วเขาก็แล้วหนูกับเขาก็คือกลิ้งลงไปอะแบบครูหนูอายมากแล้วคือหนูก็ไม่รู้ว่าท่าที่หนูล้มลงไปกับเขามันเป็นท่ายังไงแบบมันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครูคนเยอะมากอุ้ย3 นาทีแล้วจบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ